สวัสดีครับมาพบกับรายการอีหยังวะ EP แปดสิบเจ็ด นะครับกระผม รายการอีหยังวะเป็นรายการที่เอาข่าวครับเรื่องราวต่างๆนานาครับที่เกิดขึ้นบนโลกนี้แล้วเราอ่านข่าวนั้นแล้วก็มี reaction แบบนี้ว่าเฮ้ยอีหยังวะกำลังเกิดขึ้นอยู่บนโลกนี้ครับใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้ครับเจอกันทุกวันจันทร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากไว้ตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าวันนี้มีอะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างนะครับไปไปดูกันปิ๊กกู แม่ลูกในร้านอาหารครับคลิปสั้นๆครับทำเอาหลายคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่นะครับคลิปยาว สิบสาม วินาทีครับของแม่และลูกชายตัวน้อยในร้านอาหารครับทำเอาใครหลายคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่คำโกหกที่เราเพิ่งเข้าใจเมื่อเติบโตขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับประเด็นนี้ว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับป่า เรื่องราวเนื้อข่าวย่อนะครับคลิปสั้น สิบสาม วินะครับที่แสดงให้เห็นแม่และลูกในร้านอาหารกลายเป็นไวรัลเพราะคำพูดง่ายๆของคุณแม่นะครับว่าแม่ไม่ชอบกินไก่ลูกกินเถอะทำให้ผู้คนซาบซึ้งจนน้ำตาไหลครับเพราะเป็นการสะท้อนถึงความรักของพ่อแม่ที่เสียสละและมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกครับและเช่นเดียวกันครับประโยคที่เคยได้ยินในวัยเด็กว่าแม่อิ่มแล้วหรือว่าแม่ไม่ชอบอาหารบางอย่างทั้งที่จริงครับพ่อกับแม่แค่ต้องการให้ลูกมีความสุขและได้กินของดีก่อนเสมอครับเรื่องนี้จึงกลายเป็นคำโกหกที่เราเพิ่งเข้าใจเมื่อโตขึ้นนะครับ เอาละครับเรื่องราวเนื้อข่าวเต็มๆเรื่องราวนี้ครับคลิปยาว สิบสาม วินาทีนะครับของแม่และลูกชายตัวน้อยในร้านอาหารครับทำเอาใครหลายคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ด้วยคำโกหกที่เราจะเพิ่งเข้าใจเมื่อเราเติบโตขึ้นนะครับและในเรื่องราวนี้ครับเมื่อไม่นานนี้ครับมีคลิปสั้นคลิปหนึ่งครับถูกแชร์อย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ครับเป็นภาพแม่ลูกคู่หนึ่งครับในร้านไก่ทอดที่มองมันผ่านแล้วก็เหมือนเป็นภาพธรรมดาทั่วไปนะครับเด็กชายตัวน้อยนั่งกินไก่อย่างอร่อยนะครับทั้งที่คุณแม่ก็นั่งอยู่ตรงข้ามแล้วก็มองลูกด้วยสายตาที่อบอุ่นนะครับถ่ายวิดีโอไปพร้อมกับว่าอร่อยไหมลูก แม่ไม่ชอบกินไก่ลูกกินเถอะนะนะครับประโยคนี้ครับลอยเข้ามาในหัวทันทีเมื่อเห็นรูปของแม่และลูกคู่นี้นะครับ และในเรื่องราวนี้ครับคนถ่ายคลิปนี้นะครับเขียนคำบรรยายใต้ภาพหรือแคปชั่นไว้ว่านะครับหนูต้องเชื่อฟังนะเป็นเด็กดีและรักพ่อแม่เยอะๆนะลูกโอ้โหและในเรื่องราวนี้ครับเพียงคำพูดง่ายๆไม่กี่คำครับแต่กลับทำให้ผู้ชมเงียบงันเลยนะครับเพราะมันสะท้อนถึงความรักที่บริสุทธิ์และไร้เงื่อนไขนะครับความรักของพ่อและแม่ครับที่มอบให้กับลูกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยที่สุดก็ตามนะครับ และในเรื่องราวนี้ครับภายใต้คลิปวิดีโอคลิปนี้ครับมีหลายคนนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างซาบซึ้งนะครับพร้อมทั้งแบ่งปันความทรงจำที่มีความคล้ายกันในวัยเด็กนะครับ และบางคอมเมนต์น่าสนใจมากนะครับอย่างคอมเมนต์ที่ว่านะครับสมัยก่อนตอนกินข้าวบ้านมีปลาทอดนะครับแม่กับพ่อจะกินแต่หัวปลานะครับเราก็ถามว่าทำไมไม่กินเนื้อแม่ตอบว่าแม่ชอบกินหัวปลาโตมาตอนนี้ก็ถึงเข้าใจว่ามันคือส่วนที่เราไม่ชอบและส่วนที่อร่อยที่สุดพ่อกับแม่เก็บไว้ให้ลูกเสมอนะครับ และบางคอมเมนต์บอกว่านะครับเป็นคำโกหกที่เราเพิ่งเข้าใจเมื่อเราโตเป็นผู้ใหญ่ครับและบางคอมเมนต์ยังมีบอกต่อด้วยนะครับว่าท้องของแม่ใหญ่พอที่จะอุ้มเราไว้ได้แต่กลับเล็กพอที่จะอิ่มเพียงแค่ชิมอาหารดีๆเพียงคำสองคำนะครับ และในเรื่องราวนี้ครับความรักของพ่อและแม่ครับไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เสมอไปนะครับบางครั้งครับมันเป็นการแกล้งทำเป็นไม่หิวครับยอมแบ่งของกินที่อร่อยนะครับหรือแค่นั่งเงียบๆครับมองดูลูกๆมีความสุขโดยที่หัวใจอบอุ่นแล้วเกินจะบรรยายออกมาเป็นคำพูดได้นะครับ และเรื่องราวนี้ครับถึงแม้ในคลิปครับนั้นจะไม่รู้ตัวเลยก็ตามว่าตัวเองถูกถ่ายนะครับและเธอก็ไม่ได้พยายามจะแสดงอะไรนะครับเธอเพียงทำสิ่งที่แม่คนหนึ่งมักจะทำให้เสมอนะครับยกความสำคัญให้ลูกไว้เหนือทุกสิ่งนะครับ และในเรื่องราวนี้ครับเธอเลือกเก็บทุกอย่างไว้กับลูกครับและนั่งอยู่ข้างๆอย่างเงียบๆครับเพื่อบันทึกช่วงเวลาที่ลูกมีความสุขที่สุดครับแล้วถามไถ่ด้วยความห่วงใยว่าอร่อยไหมนะครับสำหรับเธอครับความสุขคงไม่ใช่แค่การได้กินของอร่อยๆแต่คือการได้เห็นลูกๆครับได้อิ่มท้องและยิ้มอย่างสดใสนั่นเองครับ ในเรื่องราวนี้ทำให้เรารู้ว่านะครับไม่จำเป็นต้องมีโต๊ะอาหารหรูหราครับหรือมีคำขอบคุณใดๆเรื่องราวเล็กน้อยครับก็เป็นเพียงพอนะครับจะทำให้ใครหลายคนครับหยุดคิดถึงความรักในครอบครัวนะครับและความรู้สึกที่บริสุทธิ์ครับถึงแม้จะใกล้ชิดแค่ไหนครับเราหลายคนนะครับโลกนี้มันไวไปเราก็มักจะหลงลืมไปนะครับรวมถึงตัวผมด้วยครับ และในเรื่องราวนี้ครับผมเชื่อได้เลยว่านะครับทุกคนเคยได้ยินคำพูดคล้ายๆกับเรื่องราวนี้แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นในมื้ออาหารไหนสักมื้อนึงนะครับว่าแม่กินแล้วลูกกินเถอะแม่อิ่มแล้วเอาไปกินให้หมดเลยนะและบางคำนะครับว่าแม่ไม่ชอบกินอันนี้หรอกลูกลูกเอาไปกินเถอะ โอ้โห และผมเชื่อว่านะครับในวัยเด็กคำธรรมดาหรือประโยคธรรมดาเหล่านี้ครับเราไม่เข้าใจในตอนนั้นหรอกครับและเราอย่างผมเนี่ยครับเพิ่งจะมาเข้าใจความหมายที่แท้จริงเมื่อโตขึ้นมาเนี่ยครับมันไม่ใช่เพราะว่าแม่ไม่หิวนะครับหรือไม่ชอบกินครับแต่เพราะแม่อยากให้เราได้ลองของที่ดีที่สุดและของที่เขาคิดว่ามีประโยชน์ที่สุดให้เป็นของเราแค่นั้นเองครับ และสุดท้ายนี้นะครับเราเคยเป็นเด็กตัวเล็กคนหนึ่งครับที่รับการแบ่งปันในวันนั้นครับกลับนั่งเงียบเงียบหรือได้ยินคลิปนี้หรือได้ยินเรื่องราวนี้แล้วก็มีความแบบอึมครึมนิดหน่อยนะครับเพราะจู่ๆครับก็เข้าใจในสิ่งที่เคยหลงลืมมานานมากครับในความรักของพ่อแม่ที่ไม่เคยแสดงออกให้ยิ่งใหญ่นะครับแต่มันซ่อนอยู่ในความเงียบนิดนึงครับลึกซึ้งและมันไม่มีวันจางหายนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเพราะสิ่งเล็กๆบางอย่างมันซ่อนอยู่ในคำพูดแต่ เราไม่รู้ในตอนนั้นเองนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับรปภ.ตุยขณะมีแซ็กนะครับศาลตัดสินถือให้เป็นอุบัติเหตุจากการทำงานนะครับศาลจีนชี้นะครับการเสียชีวิตของรปภ.วัย หกสิบ ปีระหว่างมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาวในที่ทำงานถือว่าเป็นอุบัติเหตุจากการทำงานนะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวย่อแล้วก็เนื้อข่าวเต็มเกี่ยวกับวันนี้ว่าเรานี้เกิดขึ้นอะไรไงครับป่ะ เรื่องราวเนื้อข่าวย่อนะครับศาลจีนตัดสินให้การเสียชีวิตของรปภ.วัย หกสิบ ปีระหว่างการมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาวในพื้นที่ทำงานถือว่าเป็นอุบัติเหตุในการทำงานครับโดยให้เหตุผลว่าเขาต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและการพบกับแฟนสาวถือเป็นการพักผ่อนที่จำเป็นในที่ทำงานครับอีกทั้งยังเป็นความสัมพันธ์ที่ปกติครับไม่ขัดต่อศีลธรรมครับและส่งผลต่อครอบครัวได้รับสิทธิชดเชยจากนายจ้างและประกันสังคมนะครับ เรื่องราวนะข่าวแต่เรื่องราวนี้ครับศาลจีนชี้ครับการเสียชีวิตของรปภ.วัย หกสิบ ปีครับระหว่างการมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาวในที่ทำงานครับถือว่าเป็นอุบัติเหตุจากการทำงานนะครับ และเรื่องราวนี้ครับเว็บไซต์ South China Morning Post นะครับรายงานว่าชายชาวจีนรายหนึ่งครับเสียชีวิตระหว่างการมีเพศสัมพันธ์กับแฟนสาวในช่วงเวลาทำงานด้วยนะครับและเหตุการณ์ดังกล่าวถูกระบุว่าเป็นอุบัติเหตุจากการทำงานนะครับ และเรื่องราวนี้ครับคำตัดสินทำให้ครอบครัวของเขามีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยและกลายเป็นประเด็นที่ได้รับความสนใจอย่างมากในโซเชียลมีเดียของจีนด้วยนะครับและเรื่องราวนี้ครับตามข้อบังคับด้วยการประกันอุบัติเหตุจากการทำงานของจีนนะครับในกรณีพนักงานเสียชีวิตกระทันหันในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ครับถือว่าเข้าข่ายอุบัติเหตุจากการทำงานด้วยนะครับ และเรื่องราวนี้ครับโดยลูกจ้างครับหรือครอบครัวสามารถยื่นของเงินชดเชยจากนายจ้างและสำนักงานประกันสังคมได้ด้วยนะครับ และเรื่องราวนี้ครับชายคนดังกล่าวที่พูดถึงกันนี่แหละครับมีนามสกุลว่าจางครับมีอายุราวหกสิบปีครับและทำหน้าที่เป็นเจ้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับเพียงคนเดียวในโรงงานขนาดเล็กแห่งหนึ่งในกรุงปักกิ่งก่อนที่จะเสียชีวิตนะครับ และเรื่องราวนี้ครับตามการรายงานของสื่อ Southern นะครับ Metropolis นะครับ News นะครับเมื่อต้นเดือนพฤษภาคมนะครับระบุว่านะครับนายจางต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่มีวันหยุดนะครับเฮ้ยและเรื่องราวนี้ครับในวันที่ หก ตุลาคมปี สองพันสิบสี่ ครับเขาได้พบกับแฟนสาวในห้องพักรปภ.ของโรงงานนะครับซึ่งเป็นที่ที่เขาใช้พักผ่อนระหว่างงานนะครับและเขามีเพศสัมพันธ์กันครับและนายจางก็เสียชีวิตในระหว่างนั้นครับ และเรื่องราวนี้ครับจากการสอบสวนของตำรวจพบว่านะครับเป็นการเสียชีวิตเฉียบพลันครับโดยไม่มีเงื่อนงำใดๆนะครับและเรื่องราวต่อมานะครับหนึ่งปีถัดไปนะครับลูกชายของเขานะครับนายจางเสี่ยวซื่อนะครับได้ยื่นคำร้องขอเงินชดเชยต่อสำนักงานประกันสังคมของเทศบาลเมืองนะครับ แต่ทางการกลับปฏิเสธครับโดยให้เหตุผลว่าเขาเสียชีวิตครั้งนี้ครับไม่เข้าข่ายจะเป็นอุบัติเหตุจากการทำงานครับเพราะเกิดขึ้นที่ระหว่างเขากับแฟนพบกันครับซึ่งไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยตรงครับและในเรื่องราวนี้ครับในปี สองพันสิบหก ครับลูกชายของนายจางจึงยื่นฟ้องโรงงานนะครับวงเล็บครับซึ่งไม่ได้เปิดเผยชื่อในรายงานครับและสำนักงานประกันสังคมต่อศาลนะครับ และในเรื่องราวนี้ครับเขาก็ยืนยันนะครับว่าการเสียชีวิตของพ่อควรเป็นอุบัติเหตุจากการทำงานครับเพราะเนื่องจากพ่อของเขาต้องประจำอยู่ที่นี่ตลอดเวลาครับและไม่สามารถออกไปไหนได้ด้วยครับจึงต้องนัดแฟนสาวมาพบในที่ทำงานนะครับลูกชายคนนี้ครับยังระบุต่อด้วยนะครับว่าการพักผ่อนเป็นสิทธิ์ของคนทำงานนะครับ และในเรื่องราวนี้ครับในฐานะผู้ชายวัยผู้ใหญ่นะครับการมีความต้องการทางอารมณ์ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับเขากล่าวต่อศาลว่าอย่างนี้นะฮะและความสัมพันธ์ทางรักครับก็เป็นส่วนหนึ่งของการพักผ่อนนั้นครับและพ่อผมก็ไม่ได้ออกจากที่ทำงานเลยดังนั้นการเสียชีวิตเฉียบพลันครั้งนี้ถือว่าเป็นอุบัติเหตุจากการทำงานด้วยเช่นกันและในเรื่องราวนี้ครับศาลก็เห็นด้วยนะครับจึงตัดสินว่าการเสียชีวิตของนายจางครับเกิดขึ้นในเวลางานครับและในพื้นที่ปฏิบัติงานด้วยครับ และถึงแม้ว่านะครับโรงงานและสำนักงานประกันสังคมจะยื่นอุทธรณ์ครับแต่ศาลชั้นสูงก็มีคำพิพากษายืนยันตามเดิมครับ และทั้งนี้ครับในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับหน่วยงานประกันสังคมก็ได้ออกเอกสารยืนยันว่าการเสียชีวิตของนายจางผู้เป็นพ่อครับเข้าข่ายเป็นอุบัติเหตุจากการทำงานครับแต่ไม่ได้ระบุจำนวนเงินชดเชยที่ครอบครัวจะได้รับนะฮะโอ้ได้เหรอและในเรื่องราวนี้ครับก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าทำไมคดีนี้ถึงกลับมาเป็นข่าวอีกครั้งในสื่อในช่วงเวลาที่ผ่านมานี่นะครับ และในเรื่องราวนี้ครับเฉินรุ่ยนะครับทนายความจากเมืองฉงชิ่งนะครับให้ความเห็นผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลชื่อดังโดยว่านะครับมีปัจจัยสำคัญสองประการที่ทำให้ลูกชายนายจางชนะคดีนี้นะครับโดยประการแรกนะครับพ่อของเขาต้องทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับโดยไม่มีวันหยุดตลอดทั้งปีด้วยนะครับทำให้การพบปะแฟนสาวกลายเป็นความทรงจำทางกายนะครับเช่นเดียวกับการดื่มน้ำหรือเข้าห้องน้ำนะครับ และประการที่สองนะครับการที่นายจางมีความสัมพันธ์กับแฟนสาวไม่ใช่การซื้อบริการทางแพทย์นะครับจึงไม่ถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อจารีตประเพณีสังคมนะครับมันเกิดจากความรักนะครับนั่นเองครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับเป็นเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากฮะ